สวัสดีครับทุกคนอยู่กันใน map Anime Vanguards เช่นเคยนะครับ วิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวตัวละคร Medea นะครับ ผมเพิ่งปั้นเสร็จสดๆร้อนๆเลย เป็นตัวละครธาตุคำสาปนะครับ จะตีบอสแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวละครนี้หลัง EVO ก็จะไม่มี cosmetic นะครับ มาดูกันที่ passive แรกนะครับ เมื่อโจมตีก็จะลด cooldown หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ passive ที่สองเป็น skill กดนะครับ จะใช้งานได้เมื่ออัปเกรดถึงขั้นสิบนะครับ นี่นะครับจะเป็น skill นี้ Oz Breaker นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ผมจะสรุปองค์รวมสั้นๆง่ายๆให้เข้าใจเลยนะครับ ก็คือ เมื่อกดนะครับก็จะล้างสถานะ แล้วก็จะคงอยู่ สามสิบ วินาที หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนมอนนะครับ สามตัว มาเป็นฝั่งเรานะครับ และบวก damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก เออ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะสอน EVO ด้วยนะครับ พอดีต้นคลิปผมลืม หรือใครอยากดูว่าวิธีการ EVO มันทำยังไงก็ ก็สามารถกรอไปดูท้ายคลิปก่อนได้นะครับ แล้วค่อยมาดูรีวิว แล้วแต่เลย อันนี้ก็จะเป็น skill แรกนะครับ ก็จะฉีดเลเซอร์ออกไป ปิ้ว ออกจากไม้คทา มาดูท่าที่สองนะครับ Malefic Spear ก็จะยิงคทาเวทออกไป แล้วก็ทุกๆการโจมตีก็จะ บวกความเร็วให้ตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้มันก็ตันแล้ว โอเค ท่าต่อไป เพียววัลเล่ วิไหลยีอยู่นะครับ โจมตีเป็นลาย โอ อี ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ใหญ่มากใหญ่ แต่ระยะอาจจะสั้นหน่อย ผมได้เทรดลุงนี้มาวงมันก็เลยไกล ท่าต่อไปครับ Rain of Light ครับ ฝนแสง ฝนแห่งแสง เชี่ย สวยว่ะ แต่ตีคิดเดียวนะครับ น้องตีคิดเดียว มาดูท่าต่อไปนะครับ เป็น skill กดนะครับ มาแล้ว skill skill highlight ของเราวันนี้ ท่าโจมตีก็จะเป็นท่านี้นะ อันนี้คือ up สุดละ ถ้าตีคิดเดียวผมมองว่าเฉยๆนะ มาดูกันที่ skill กดเลยครับ ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ เมื่อกดก็จะรีมูฟ debuff ทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะอยู่แบบนั้น สามสิบ วิ เปลี่ยนมอนเนี่ย เป็นฝั่งเราสามตัว แล้วก็จะเพิ่ม damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้เราครับ สูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองกดกันเลย ว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บ อ่ะ ผมกดละตอนนี้ อุ้ย จะมีท่าใหม่ไล่ขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมใช้ให้ทุกคนดูอีกทีนะครับ วิธีการใช้ก็คือกดหนึ่งทีนะครับ ที่ skill กดเรานั่นแหละ เราจะได้ circle มาแบบนี้นะครับ เห็นที่เมาส์ cursor ผมไหม และเราก็ไปจิ้มเลยครับ อยากได้ตรงไหน อ่ะ ผมอยากได้ตรงนี้ ปึ๊บ Medea ก็จะสาบนะครับ เหมือนปล่อยพลังตรงเนี้ย แล้วมันก็จะมี unit แปลงเป็นฝั่งเรานะครับ เมื่อกี้เห็นไหม แป๊บหนึ่ง แต่เลือดมันค่อนข้างน้อยก็เลยตายไว อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ สามารถเอาไว้กันบ้านได้เวลาแบบ monster หลุดอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ในคำอธิบายเนี่ยมันบอกประมาณว่าถ้าสำเร็จจะได้ damage อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสที่จะไม่สำเร็จด้วยหรือเปล่า ก็คือมีโอกาสที่กดไปแล้ว มอนฝั่งศัตรูมันจะไม่มาเป็นฝั่งเราหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมลองใช้อีกทีสิ ปึ๊บ จิ้ม อ่า แต่ว่าเรื่องมันน้อยมันก็เลยไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ แต่ก็ประมาณนั้นวิธีการเล่น ตั้งได้สูงสุดสี่ตัวเลยนะครับ แต่เสียดายไอ้ skill กดอ่ะ ผมว่ามันควรจะเป็นกดใครกดมันไม่ควรจะเป็น global โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Medea สำหรับผมมองว่าเฉยๆนะ ไม่ได้เก่งอะไรแต่ mechanic การเล่นแปลกใหม่ดี ไปดูวิธีการ EVO กันเลยครับ โอเคก็สำหรับวิธีการ EVO นะครับ ทุกคนต้องไปที่โต๊ะ craft ตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าหาไม่เจอก็กดที่ Evolution Item ตรงนี้นะครับ Medea จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Cluster H Piece กดเข้ามาเลยครับ ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ สิบหินเขียว สามดาวรุ้งนะครับ ห้าดาวฟ้า สิบดาวม่วง แล้วก็จะได้มาเป็นเจ้าไอเทมนี้มานะครับ ใครของไม่พอก็กด dismantle ตรงนี้ได้นะครับ ย่อยได้ เดี๋ยวนี้มันมีระบบย่อยมาให้แล้ว แต่ใช้ตังค์เยอะอยู่นะครับ แต่นี่ก็ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่รวมของที่ EVO หลักอีกนะครับ ที่เราเสียไปเมื่อกี้ก็จะได้แค่ไอเทมมา ก็จะใช้หินตามนี้เลย แล้วก็จะใช้เงิน หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เก็บ take down อีก ห้าพัน คิว บอกเลยว่า EVO ตัวเดียวจนครับ ซึ่ง patch นี้มันเพิ่มมาประมาณ เจ็ด ตัว ผมฟาร์มมันขี้แตกแน่นอน โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเสริมอะไรก็สามารถเมนใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปไล่อ่าน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า